สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิป ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมเป็นไงบ้างครับผมฝนตกทั่วไทยไหมนะครับผมอีสานฝนตกหนักเลยนะครับผมเมื่อวานนะ ก่อนอื่นเข้ามาอย่าลืมกดคนละไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีไอยเรศพม่ามาอีกนะครับผมกล้วยไม้ช้างไอยเรศพม่านะครับผมดอกหอมนะครับผมดอกสีเข้มสวยนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้จากประเทศพม่าเพื่อนบ้านของเรานะครับผม เนี่ยครับเป็นต้นประมาณนี้นะฮะ ใครอยากได้กล้วยไม้นะครับผมเอาไปปลูกนะครับผมที่เป็นสกุลช้างนะครับผมกำลังแทงช่อดอกแบบนี้นะครับผม โทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมจะจำหน่ายช้างไอยเรศนะครับผมวันนี้ครึ่งกิโล400 บาทนะครับผมครึ่งกิโล400 บาท ค่าจัดส่ง70นะครับผมมีบริการเก็บปลายทางนะครับผม1กิโล800 บาทส่งฟรีนะครับผม1กิโล800 บาทส่งฟรีท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม ราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ช้างไอยเรศพม่านะครับผมดอกสีแดงรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผม ไม้มาค่อนข้างสดนะครับผม <coughs> ใครอยากได้โทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมวัสดุปลูกใช้กาบมะพร้าวสับปลูกนะครับผมชอบร่มรำไรนะครับผม เอื้อง ช้างไอยเรศดอกหอมครับผมแล้วก็ดอกบานนานนะครับผม เป็นราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายครับผมช้างไอยเรศนะใครสนใจครึ่งกิโล400 บาทมีค่าส่ง70นะครับผมมีบริการเก็บปลายทางส่วนใครอยากได้1กิโลนะครับผม1กิโล800 บาทส่งฟรีนะครับผมวันนี้ใครรับ3กิโลผมให้ 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม ใครรับ10กิโลนะครับผม10กิโลวันนี้ผมคิดแค่ 6,000 บาทรวมส่งนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอมช้างไอยเรศครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดคนไลค์ให้เรานะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ซื้อสินค้าเราไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะ มีความสุขในทุกๆวันครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสำหรับคลิปช้างไอยเรศใครสนใจโทรมานะครับผมจัดส่งบริการนะครับผมส่งด่วนเอกชนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ